Wastelands through the highways, and on and on we'll go.
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม PUBG Mobile นะครับผมแพทใหม่ สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมก็สามารถเข้าไป อัปเดตกันได้แล้วนะครับผม ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ก็มีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ ผมเห็นช่องอื่นเขาทำกันเยอะแล้วนะครับผมผมก็เลยอ่า มาแจกโค้ดความไวนะครับผมแพทใหม่ สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่าแล้วก็วิธี การฝึกยิงยังไงให้คมนะครับผมอ่าเห็นพี่ๆคนหนึ่งขอมากันนะครับผมผมก็เลย อ่า มาทำคลิปสอนให้นะครับผมครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อ่าไปดูในการตั้งค่าของผมเลยนะครับผม ไปดูที่ความไวนะครับผม ความไวไจโรสโคปนะครับผม ประมาณนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้โค้ดผมก็ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคัดลอกไปให้นะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ รอไม่ไหวนะครับผมผมอาจจะ ตอบคอมเมนต์ช้านะครับผมก็สามารถแคปหน้าจอในส่วนตรงนี้ไปตั้งค่าตามได้เลยนะครับผม นะครับผมจะตั้งค่าแยกด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ นะสามารถแคปหน้าจอไปตั้งค่าตามได้เลยนะครับผม ก็ ความไวไจโรสโคปนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับเมื่อเราอ่า นะครับเมื่อเรา เมื่อเราซูมนะครับผม เอาง่ายๆ ความไวไจโรสโคปนะครับ มันจะเป็นความไวเมื่อตอนเราซูมนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย นี่นะครับความไวไจโรสโคป ส่วน ความไวไจโรสโคป การเล็งผ่านศูนย์เล็งนะครับผม อ่ามันจะเป็น ความไวเมื่อตอนเรายิงนะครับผมถ้า อธิบายง่ายๆนะครับผม เนี่ย มันจะต่างกันนะครับ อ่าผมลองคูณสามให้ดูก็แล้วกัน อ่าก็คือ ความไวไจโรสโคปผมนะครับอันนี้ผมตั้ง กล้องคูณสามนะครับผม ผมตั้งเป็นสอง สองร้อยยี่สิบนะครับ เพื่อ เวลาเวลาผมซูมขึ้นไปนะครับผมมันจะได้ช้านะครับผมมันไม่ได้ช้า แบบว่าขึ้นสโคปช้านะครับแต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยสั่นนะครับบางทีตอนเราเล่นนะครับผม ซึ่งเราอาจจะมือสั่นอะไรประมาณนี้ครับผมให้เรา มาลดตรงนี้นะครับผม ความไว ความไวไจโรสโคปนะครับผมเนี่ย ผมจะตั้งไว้สักสองร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าผมชอบมือสั่นเวลาขึ้น scope นะครับผมอ่าตัวนี้มันจะ ช่วยให้มือเรานิ่งขึ้นได้นะครับผมก็ตั้งไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับสักสองร้อยยี่สิบก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ คิดว่ามัน ช้าไปก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าบอกอ่าถ้าเกิดมันเร็วไปนะครับผมก็สามารถ ลดตรงนี้ได้นะครับผม อ่าส่วน ความไวไจโรสโคปการเล็งผ่านศูนย์เล็งเนี่ยนะครับผม ผมจะตั้งไว้สามร้อยยี่สิบนะครับซึ่งจะสูงกว่า ความไวไจโรสโคปนะครับผม เพื่อตอนเรายิงนะครับผมมันจะได้เร็ว เนี่ย มันจะได้คุมปืนได้ง่ายขึ้นนะครับผม มันจะต่างกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีการ เรียกว่าอะไรยิงปืนให้คมนะครับผมก็ ผมก็ไม่มีเทคนิคอะไร เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ผมใช้วิธีการฝึก นะครับผมยิงเป้าพวกนี้นะครับผม ก็ผมฝึกทุกวันนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยเวลาเพื่อนๆอยากให้ยิงคมๆก็ ผมแนะนำให้ใช้ red dot นะครับเพราะว่าเราเวลาเรายิงระยะใกล้ๆมันจะได้ คุมง่ายครับ เนี่ย ผมผมไม่ได้โฟกัสที่ ปืนหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมโฟกัสที่ไอ้เป้าเป้าของเราเนี่ยครับผม สีขาวๆของเราเนี่ยครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ครับ เวลา เราคิดว่าศัตรูเราอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็ล็อกรอเลยครับ ออกมาปุ๊บแล้วก็กดซูมแล้วก็กดยิงเลยครับ หรือก็ยิงก่อนก็ได้ครับผม แล้วก็ค่อยๆซูม ก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมผม ผมยิงเป้าไปเรื่อยเลยครับ พยายามฝึกหลายๆปืนก็ได้นะครับผมไม่ใช่เฉพาะปืนเดียวนะครับผมพยายาม หัดฝึกหลายๆปืนนะเพื่อให้มันถนัดนะครับผมบางจังหวะบางทีเราอ่า สมมติผมผม คุมปืนอ่า เอ็ม โฟร์ นิ่งอย่างเงี้ยครับผมเวลาเราไปเล่นแมป บางทีมันไม่มีปืนให้เราไง เราก็ อ่าต้องฝึก หลายๆปืนนะครับผมบางทีเราก็ใช้เป็น เอ เค บ้างหรือ ปืนสกา L บ้างอะไรประมาณนี้ครับผมก็นี่ครับผมฝึกยิงประมาณนี้ยิง เป้าเล่นๆไปครับ ฝึกความเคยชินครับ ครับ แต่ เอ เค มันอาจจะดีดหน่อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็น ใช้ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผมแล้วก็ของแต่งก็ประมาณนี้เลย เนี่ย แต่งก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน scope ผมแนะนำให้หัดเป็น red dot กับ คูณสามนะครับผมเพื่อนๆมือใหม่ที่ หัดยิงนะครับผม ว่าคูณสามผมว่าดีกว่าคูณหกนะ แต่ว่าความคิดส่วนตัวผมนะครับผม แต่ว่าสำหรับคนอื่นยังไงผมก็ไม่รู้นะครับผม ครับประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ อยากได้โค้ดความไวของผมก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคัดลอกมาให้ไม่งั้นก็เพื่อนๆก็ แคปตรง โค้ดความไวผมแล้วก็เอาไปตั้งค่าตามได้นะครับผมถ้าผมตอบแชทไอตอบคอมเมนต์ช้าเนาะครับก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ